Black Goo ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อกลายเป็นอสุรกายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Xenomorph โดยเชื่อกันว่า Space Jockey ได้ใช้ร่างของเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นตัวทดลองในขั้นแรก โดยมีการเรียกสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์รุ่นแรกว่า Prototype ซึ่งมีลักษณะดังนี้ Xenomorph Prototype จะเป็นนางพญาที่สามารถวางไข่ได้อย่างรวดเร็ว นางพญาจะมีโครงสร้างทางชีวะเชิงจักรกลที่ซับซ้อนกว่าตัวปกติ จึงไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ ซึ่งจะต้องสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์เผ่า Space Jockey ที่เชี่ยวชาญจริงๆเท่านั้น และเพื่อเป็นการควบคุมจำนวนของ Xenomorph จากนั้น Space Jockey ก็ได้นำไข่จำนวนนับล้านล้านฟองไปปล่อยทิ้งไว้บนดาวของศัตรู หลังจากชนะสงครามไม่นาน Space Jockey ก็พบว่า Xenomorph บางส่วนนั้นสามารถขยายพันธุ์และเติบโตเป็นตัวนางพญาได้เอง ซึ่งมันสามารถวางไข่แพร่พันธุ์ได้แบบสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติทั่วไป จึงไม่สามารถควบคุมได้มีรูปลักษณะเปลี่ยนไปตาม ดี เอ็น เอ ของตัวเหยื่อที่มันเข้าไปฝังร่าง